สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะใน TikTok เนาะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือจะหรือจะสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาใช้งานกันก็ได้เลยเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้เนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ ใน TikTok ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นหมวดหมู่คือรวบรวมบริการที่รวดเร็วเนาะ แล้วก็เลือกบริการกันได้เลยนะคะ เป็นนี่เลยค่ะ เพิ่มผู้ติดตามนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link ที่เราต้องการจะเพิ่มกันได้เลยนะคะ Copy Link หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ ยี่สิบห้า ชั่วโมง สามสิบ นาที แต่ความจริงอาจจะไม่ถึงก็ได้เนาะอ่ะค่าใช้จ่ายแค่ หก บาทเอง จากนั้นให้กดส่งนะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงินมีทั้งหมดสอง สามช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่องทางที่สองก็คือซองอั่งเปา เติมขั้นต่ำ สิบ บาทเลย สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะ และช่องทางสุดท้ายของเราก็คือ True Money Wallet นั่นเอง เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทขึ้นไปได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้แบบนี้อัตโนมัติเลยนะ บริการต่างๆของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะมาเลื่อนดูกันได้เลยเนาะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือสถานะออเดอร์นะคะ ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลย ต่อมาในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้าเกินกว่าปกติเนาะ การชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้นะคะผู้ติดตามของเราอยู่ที่ สี่สิบสี่ คนขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่ะหลังจากที่เรารีแล้วนะคะ ยอดของเรายังไม่ขึ้นเนาะงั้นเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกครั้งตอนที่ยอดมันมีการขยับขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ อ่ะหลังจากที่เรารอมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น หกสิบสี่ คนแล้วนะคะ และถ้าเกิดเรารอไปอีกสักพักหนึ่งหรือประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ ยอดของเราก็น่าจะครบตามที่เราต้องการแล้วเนาะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราขึ้นมารวดเร็วมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์หรือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดี